วันนี้เช่นเดียวกันโดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวครับช่วงนี้จะเป็นอย่างไรในพื้นที่ไหนครับต้องติดตามสามข่าวท้องถิ่นต่อจากนี้ คือช่วงนี้เนี่ยถือเป็นฤดูฝนก็ทำให้การท่องเที่ยวจังหวัดตราดครับค่อนข้างที่จะเงียบเหงาไปหรือเปล่านะครับเนื่องจากพื้นที่จังหวัดตราดเนี่ยส่วนใหญ่จะ เป็นการท่องเที่ยวตามแนวชายหาดนะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าพื้นที่น้อยลงไปไหม ถึงแม้ว่าจะมีการจัดกิจกรรมกระตุ้นการท่องเที่ยว จากทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ในขณะที่จังหวัดตราดเองเนี่ยช่วงไฮซีซั่นก็น่าจะเริ่มจากปลายเดือน ตุลาคมช่วงปลายเดือนหน้านะครับเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นเราต้องมาพูดคุยกับท่านนี้ครับคุณพัสลิน เสวตรัตน์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราดตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับโอ้โหช่วงนี้ฝนก็ลงค่อนข้างหนักเหมือนกัน
สดชื่นดีค่ะ
สดชื่นดีนะครับการท่องเที่ยวช่วงนี้เป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ คนไทยนะคะ คนไทยเราก็ยังเดินทางมาท่องเที่ยวอยู่นะคะ โดยเฉพาะช่วงเดือนกันยายน ซึ่งเป็นปลายปีงบประมาณนะคะ ก็จะมีกลุ่มคนไทยนะคะ ทั้งจากทางภาคอีสานจากกรุงเทพบริษัทต่างๆเนี่ยก็ มีจัดกิจกรรมนะคะ ประชุมสัมมนาก็มีเดินทางลงมาเที่ยวที่จังหวัดตราดแล้วก็เกาะช้างบ้างนะคะ ก็ไม่ถึงกับว่าเงียบเหงาหรือซบเซานะคะ ก็ยังมี คนไทยเข้ามาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่อยู่ค่ะ
อืม
อย่างเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะคะก็จะมีกลุ่มของ
ครับ
กลุ่มประชุมสัมมนาของคณะจากสาธารณสุขนะคะ ก็ลงพื้นที่เกาะช้างก็ประมาณ1,000 กว่าคนนะคะ
ครับ
ก็ช่วยกระเตื้องเศรษฐกิจของจังหวัดตราดเราได้ในระดับหนึ่งค่ะ
อ๋อแสดงว่าเปลี่ยนไปไหมครับจากนักท่องเที่ยวสมัยก่อนหรืออาจจะก่อนโควิดหรือช่วงโควิดก็ตามเนี่ยนักท่องเที่ยวจะเป็นกลุ่มครอบครัวกลุ่มนักท่องเที่ยวเองปัจจุบันตอนนี้กลุ่มนักท่องเที่ยวหรือกลุ่มที่เข้าไปในพื้นที่เกาะช้างเนี่ย เปลี่ยนไปไหมครับในพื้นที่จังหวัดตราดในเกาะช้างเองเป็น
ไม่เปลี่ยนค่ะไม่เปลี่ยนก็
กลุ่มสัมมนากลุ่มบริษัทมากขึ้นไหมครับ
ใช่ค่ะก็ยังค่อนข้างเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าถ้าเทียบกับปีก่อนโควิดเนี่ยอาจจะยังไม่เท่าอาจจะยังไม่เทียบเท่านะคะก็สามารถพูดได้ว่าเศรษฐกิจดีขึ้นนะคะประมาณ 70% ถ้าเทียบกับยุคก่อนโควิดค่ะ
อ๋อ นักท่องเที่ยวในไทยเองเนี่ยกับต่างชาติตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ช่วงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยอะค่ะต่างชาติก็จะมีมาบ้างแต่ว่าถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ยังน้อยอยู่นะคะก็เท่าที่สอบถามกับทางผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวในพื้นที่นะคะก็จะมีกลุ่มจีนมาบ้างนะคะแต่กลุ่มจีนจะเป็นกลุ่มที่มาเป็น
อืม
FIT จองผ่านออนไลน์เดินทางมากับเพื่อนกับครอบครัวอะไรต่างๆก็จะเป็นกลุ่มเล็กๆค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ส่วนยุโรปเองก็เหมือนกันนะคะก็จะมาเป็น Family ด้วยแล้วก็เป็นคู่รักนะคะก็เดินทางมาบ้างแต่ว่าก็ยังไม่ได้ เป็นจำนวนมากนะคะก็คือคนไทยเราเนี่ยกระแสดีขึ้นนะคะแต่ว่าต่างชาติเราก็ยังต้องรอช่วง high season เพื่อมาเติมเต็มอยู่ค่ะ
อืม ยังไม่เท่ากับช่วงที่ก่อนโควิดใช่ไหมครับชาวต่างชาติจะเยอะมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ
ผู้ประกอบการตอนนี้ปรับตัว ยังไงบ้างครับ
ก็ด้วยจากการที่ช่วงโควิดนะคะมันก็ปิด
ครับ
การบริการการดำเนินการไป ก็ประมาณเกือบ2
อืม
ปีนะคะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการ
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะปรับตัวก็คือถึงแม้ว่าสถานการณ์ด้านการท่องเที่ยวมันจะดีขึ้นอะไรต่างๆพวกนี้ค่ะแต่ว่า ในส่วนอื่นๆที่มันหายไป2 ปีอะไรต่างๆพวกนี้ค่ะก็ต้องพยายามที่จะต้อง ปรับฟื้น
ต้องปรับตามสถานการณ์นะครับอืม
ใช่ใช่ค่ะเพื่อที่จะให้มันกลับมาสู่ภาวะปกติซึ่งปีนี้ก็ถือว่าดีขึ้นนะคะแต่ว่า
ครับ อ๋อ
ก็ยังไม่ได้เท่ากับ เมื่อก่อนโควิดค่ะ
ก่อนโควิด เหมือนเรามาเริ่มกันสตาร์ตกันใหม่นะครับแต่ก็อยู่ในทิศทางที่ถ้าเป็นกราฟก็ ขึ้นไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆดีขึ้น
ใช่ค่ะดีขึ้นค่ะดีขึ้น
ครับ อาจจะดีก็ได้ไหมครับถ้าเรามองในแง่จากเดิมเนี่ยเราเหมือนคล้ายๆพึ่งพานักท่องเที่ยวต่างชาติมากขึ้นพอเรามากลับมาเริ่มใหม่เนี่ยเหมือนกับเรามาเริ่มต้นที่กลุ่มในประเทศก่อน
ค่ะ
เออ
ค่ะคือจริงๆแล้วอะค่ะตลาดคนไทยอะค่ะก็ถือว่าเป็นตลาดหลักสำหรับ
จากนั้น ครับ
จังหวัดตราดของเราอยู่แล้วอะค่ะเพียงแต่ว่า จำนวนของต่างชาติเนี่ยยังไม่ได้ฟื้นตัวเท่าที่ควรนะคะอาจจะเป็นหนึ่งในตัวของ
อ๋อ ครับ
สถานการณ์ด้านเศรษฐกิจโลกด้วยอะไรต่างๆพวกนี้ค่ะแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนก็ยังไม่ได้เข้าช่วงไฮของคนต่างชาติที่จะเดินทางเข้ามา
อืม ครับ
มากขึ้นเท่าไหร่อะค่ะอาจจะต้องรอช่วง
อืม ครับ
high season ของตราดที่กำลังจะมาถึงค่ะ
อืม ความนิยมของนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวจังหวัดตราดเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวไหนช่วงเดือนไหนครับ
ฤดูการท่องเที่ยวของจังหวัดตราดเราก็จะเป็นช่วงเดือนตุลาคมนะคะจนถึงเดือน มิถุนายนนะคะแล้วก็ช่วงกรกฎาคมสิงหากันยาก็จะเข้าหน้าฝนนิดหนึ่งแต่ว่าก็ยังมีนักท่องเที่ยวคนไทยก็ถือว่าเป็นช่วง
อืม
green season นะคะ ก็ถือว่าก็ยัง สามารถพูดได้ว่าตราดเราก็เที่ยวได้ตลอดทั้งปีเพียงแต่ว่าในช่วง green season นี่อาจจะ drop ลงไปนิดนึงนะคะ
อ๋อครับแสดงว่าทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราดเนี่ยต้องมีแผนกระตุ้นสิครับใช่ไหมครับเราวางไว้ยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างปลายเดือนกันยายนนี้ค่ะเราก็จะมีกิจกรรมนะคะ กระตุ้นการท่องเที่ยวค่ะวันที่ 28 29 ที่จะถึงนี้ค่ะเราก็จะจัดกิจกรรม ตราด Go Green นะคะภายใต้แนวคิด Music Art Craft แล้วก็ Camp Food and Fun นะคะที่
อืม
อำเภอเมืองตราดนะคะที่บ้านไร่เขียวขจีนะคะในวันที่
อ๋อครับ
29-30 กันยายนนี้ก็ถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมนะคะเป็น กิจกรรมใหม่ๆนะคะเป็นลักษณะของแคมปิ้งนะคะซึ่งเรามีสถานที่สวยๆนะของจังหวัดตราด เพื่อเป็นการเปิดฤดูกาลแล้วก็
ครับ
อยากให้ นักท่องเที่ยวนะคะส่วนใหญ่ก็คือมองมาที่ตราดเนี่ย
อืม
เราอาจจะไม่ได้มองในเรื่องของเกาะต่างๆนะคะแต่ว่าเรา มีกิจกรรมอื่นๆที่สามารถเข้ามาท่องเที่ยวกับเราได้อะค่ะมาในเรื่องของการแคมปิ้งของเราก็มีพื้นที่ที่จะจัดกิจกรรมแคมปิ้งได้ด้วยอะค่ะ
ในตัวเมือง ในตัวเมืองใช่ไหมครับ
อันนี้ก็สำหรับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นสายแคมป์อะไรต่างๆพวกนี้ก็สามารถ
ครับ
เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเยี่ยมเยือนจังหวัดตราดของเราได้ในช่วงวันที่ 29-30 ค่ะ
อ๋อเดือนไหนนะครับที่ว่างาน
เดือนนี้ค่ะเดือนกันยายนนี้ค่ะ
อ๋อ 29-30เดือนนี้เลยนะครับเอ๊ะกิจกรรมแบบนี้น่าจะ
ใช่
ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยอยู่ในพื้นที่ค่อนข้างนานซึมซับวัฒนธรรมได้มีการกระจายรายได้หลายวัน ถูกไหมครับ
ค่ะก็คือวันที่เราจัดวันศุกร์กับวันเสาร์อะค่ะส่วนวันอาทิตย์ก็สามารถเดินทางท่องเที่ยว
ครับ อืม
ในตัวเมืองแหล่งท่องเที่ยวต่างๆที่เป็นวิถีชีวิตชุมชนอะไรต่างๆพวกนี้ทำกิจกรรมเป็น local experience กับ ชุมชนนะคะซึ่งเราก็มีหลากหลายชุมชนที่มีกิจกรรมสำหรับกลุ่ม ครอบครัวนะคะกลุ่มที่มาใช้ชีวิตด้วยกันกับ ครอบครัวแล้วก็มาทำกิจกรรมร่วมกันได้ของติดไม้ติดมือกลับไปด้วยนะคะก็จะถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี
ครับ อาสุดท้ายนี้ ครับอืม
ค่ะ
แสดงว่าน่าเที่ยวมากเลยนะครับสุดท้ายนี้ให้เพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยครับเรื่องของการเชิญชวนนักท่องเที่ยวครับ ผู้อำนวยการ
ค่ะก็ตราดนะคะก็ถือว่าเป็น หมุดหมายของการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบนะคะก็มีความ อุดมสมบูรณ์ด้วยธรรมชาติที่งดงามไม่ว่าจะเป็นเกาะเป็นทะเลนะคะกิจกรรมต่างๆนะคะก็อยากจะเชิญชวนนะคะให้กับพี่น้อง ชาวไทยนะคะที่สนใจหรือกำลังจะคิดวางแผนที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวที่ไหนโดยเฉพาะในเดือนตุลาคมนี้ค่ะก็มีวันหยุดยาวค่อนข้างหลายวันมากนะคะมีหยุดยาวนี่แบบเป็นช่วงๆเลยนะคะสามารถวางแผนเดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดตราดของเราได้ค่ะ
อืม ครับครับขอบคุณผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราดนะครับคุณพัชรินทร์เศวตรัตน์ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ